คลิปนี้ผมจะมารีวิวการต่อภาษีออนไลน์นะครับ ซึ่งเขาจะส่งแผ่นป้ายวงกลมนี้มาให้นะครับ ทางไปรษณีย์ลงทะเบียนนะครับ อี เอ็ม เอส จากกรมการขนส่งเลยนะครับ หลังจากที่เราลงทะเบียนทางออนไลน์แล้วประมาณ สามถึงห้า วันนะครับ แล้วเราก็จะได้รับ จดหมายนี้นะครับ พร้อมแผ่นป้ายทะเบียนที่ไว้ติดรถนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งรถยนต์นะผมได้ต่อไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ได้ต่อภาษีทางออนไลน์เหมือนกันนะครับ ไม่ว่ารถที่เราจะต้องตรวจสภาพรถที่ตลอนะครับ ถ้าเป็นรถยนต์มีอายุการใช้งานเกิน เจ็ด ปีนะครับ หรือรถมอเตอร์ไซค์มีอายุการใช้งานเกิน ห้า ปี เราต้องไปตรวจสภาพก่อนนะครับ หลังจากที่เราตรวจสภาพรถที่ตลอแล้วนะครับ ข้อมูลทางตลอนะครับ ก็จะลิงก์กับกรมการขนส่งทางบกนะครับ ตอนที่เราเข้าไปกรอก ต่อภาษีทางออนไลน์นะครับ เราเข้าไปกรอกข้อมูลอย่างเดียวนะครับ เราไม่ต้องแนบเอกสารอะไรไปใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งการต่อภาษีทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ที่คลิปนี้นะครับ สามารถที่ไปดูรายละเอียดได้นะครับ วิธีการกรอกนะครับ แต่คลิปนี้ผมมารีวิวว่าเขาจะส่งจดหมายอย่างนี้มาให้เรานะครับ ซึ่งปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ที่ว่าผมได้ต่อภาษีทางออนไลน์ทั้งรถยนต์ของผมนะครับ และก็รถมอเตอร์ไซค์ซึ่งทั้งสองรถนี้นะครับ ต้องตรวจสภาพที่ตลอทั้งเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ที่คำอธิบายนะครับ ไม่ว่าจะต่อภาษีของรถยนต์ หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ สามารถที่เข้าไปดูการกรอกทางออนไลน์ได้นะครับ ว่ารายละเอียดเข้าไปที่เว็บไหนทำยังไงนะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายนี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ